คุณผู้ชมคะผ่านร่างกฎหมายนิรโทษกรรมกันไปแล้ว 3 ฉบับด้วยกันเมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ครอบคลุมไปถึงความผิดในมาตรา 112 ของพรบร่างพรบที่ทางฝั่งของพรรคประชาชนและเครือข่ายภาคประชาชนเสนอไปนะคะ จากนี้ไปก็จะเป็นขั้นตอนของการพิจารณาของร่างทั้ง 3 ฉบับโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งมติดังกล่าวนี้ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วย และถูกคาดการณ์ว่าถ้าหากไม่มีการบรรจุมาตรา 112 เข้าไปในการพูดคุยประเด็นเรื่องของนิรโทษกรรมเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นความขัดแย้งเช่นเดียวกันค่ะ เรื่องของการโหวตในสภาเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมผลออกมาด้วยมติ 319 ต่อ 147 ไม่เห็นชอบต่อร่างพรบนิรโทษกรรมแก่บุคคล ซึ่งได้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งในทางการเมือง โดยสสพรรคประชาชนมีเสียงสมาชิกงดออกเสียง 6 เสียงนะคะ แล้วก็ไม่ลงคะแนน 1 เสียงค่ะในขณะเดียวกันนะคะ ฉบับที่เสนอโดยภาคประชาชน 30,000 กว่ารายชื่อเนี่ยสภามีมติไม่เห็นชอบ 306 ต่อ 149 เสียงนะคะ โดยมีสมาชิกงดออกเสียง 20 เสียงด้วยกันค่ะ ในขณะที่ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมอีก 3 ฉบับ ซึ่งเสนอโดย 3 พรรคการเมือง แต่ก็ใช้ชื่อเรียกเดียวกัน และกำหนดเงื่อนไขของการห้ามนิรโทษกรรมคดีมาตรา 112 เหมือนกัน ผ่านความเห็นชอบของสภาไปด้วยคะแนนเสียงที่ท่วมท้นนะคะนั่นก็คือร่างที่เสนอโดยสสพรรครวมไทยสร้างชาติมีมติเห็นชอบ 299 ต่อ 0 ค่ะ ที่เสนอโดยสสพรรคครูไทยเพื่อประชาชนเดิมหรือว่าพรรคกล้าธรรมมีมติเห็นชอบ 311 เสียงต่อ 0 เหมือนกันนะคะ และที่เสนอโดยพรรคภูมิใจไทยค่ะมีมติเห็นชอบ 311 เสียงต่อ 3 ค่ะ ผลที่ตามมา หลังจากนี้นะคะคุณผู้ชมผู้ถูกกล่าวหาจำเลยในความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ก็จะถูกจองจำอยู่ภายในเรือนจำอย่างน้อยๆ 32 คนนะคะ จากนักโทษทางการเมืองทั้งหมด 51 คน ตามข้อมูลของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน นิรโทษกรรมกลุ่มประชาชนในความผิดก็จะไม่ได้รับผลของกฎหมายนิรโทษกรรมที่ประกาศใช้นั่นเอง หลังจากนั้นนะคะก็มีความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยด้วยที่ชี้แจงผ่าน Facebook ของพรรคโดยระบุว่าการนิรโทษกรรมในครั้งนี้ถือเป็นการปลดบ่วงพันธนาการอย่างน้อย 3,000 กว่าชีวิต ครอบคลุมคดีในทางการเมืองต่างๆ ตั้งแต่ปี 2548 ถึง 2565 นะคะ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ และทางด้านของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็ได้อธิบายไว้ด้วยว่าคดีความในทางการเมืองตั้งแต่ปี 2557 ถึงปัจจุบันเนี่ยมีคดีทางการเมือง 34 ฐานความผิดนะคะแต่ว่าร่างที่ผ่านมาเนี่ยเข้าไปเพียง 20 ฐานความผิด แสดงว่ามันมีอีก 14 ประเภทความผิดที่จะไม่ถูกนับรวมด้วยค่ะ มี 51 คนในเรือนจำ 32 คนนั้นเป็นคดีมาตรา 112 ด้วย ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิ์จึงถามสภานะคะว่าการออกกฎหมายโดยไม่รวมทุกกลุ่มแบบนี้เอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มใด และจะคลี่คลายความขัดแย้งได้จริงหรือไม่ด้วยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมทางด้านของนายยิ่งชีพอัชฌานนท์ก็ให้สัมภาษณ์ภายหลังสภาโหวตคว่ำร่างพระราชบัญญัติเรียน ภายหลังการโหวตคว่ำร่างนะคะว่า ถ้าหากเป็นการนิรโทษกรรมบางกลุ่มบางคนแบบนี้ที่ไม่ได้นับรวมการนิรโทษกรรมทั้งหมดไปพร้อมๆกันก็ไม่เรียกว่าเป็นการสร้างสังคมสันติสุขและเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งระลอกใหม่ที่ใหญ่ขึ้นหรือไม่โดยตั้งคำถามนะคะถึงสสที่รับร่างฉบับประชาชนที่ไม่ถึงครึ่งด้วยค่ะว่านี่เป็นทางออกของการแก้ปัญหาไหมทางด้านของนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคประชาชนก็ออกมาแสดงความเข้าใจต่อร่างภาคประชาชนที่ถูกปัดตกไปนะคะโดยยืนยันว่าจะต่อสู้กันต่อในชั้นกรรมาธิการด้วยแต่ยืนยันหลักการค่ะว่าถ้าหากเป็นร่างกฎหมายที่เลือกปฏิบัติพรรคประชาชนก็ไม่เห็นชอบด้วยเหมือนกันและย้ำนะคะว่ายังทิ้งความหวังไม่ได้3ฉบับที่ผ่านเข้าไปในรอบนี้เนี่ยก็ยังคงเปิดกว้างอยู่ให้สามารถแก้ไขได้และยังมีความหวังที่จะเดินหน้าต่อกับเรื่องนี้เพื่อเปิดประตูให้กว้างที่สุดในการพิจารณาวาระ2นั่นเอง ขั้นตอนหลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมจะใช้กลไกของคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขจำนวน32คนด้วยกันนะคะเพื่อพิจารณารายละเอียดให้ลึกลงไปโดยยึดร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นร่างหลักนะคะก่อนที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาวาระที่2ก็คือพิจารณากันรายมาตราและวาระที่3พิจารณาทั้งฉบับค่ะและจะส่งให้วุฒิสภาพิจารณากันต่อไปความหวังหลังจากนี้ค่ะคงต้องรอดูนะคะว่าจะมีการพูดคุยเรื่องของนิรโทษกรรมมาตรา 112 หรือไม่นะคะเพราะว่าทั้ง3ฉบับที่รับหลักการไปเนี่ยไม่มีฉบับไหนที่กล่าวถึงเรื่องนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าท้ายที่สุดแล้วนะคะพรบนิรโทษกรรมทั้ง3จาก5ฉบับที่กล่าวมานี้ได้มีผลบังคับใช้เกิดขึ้นโดยไม่เพิ่มเนื้อหาของการนิรโทษกรรมให้กับผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 จะเกิดผลยังไงบ้างผลประโยชน์จะอยู่กับคนกลุ่มไหนบ้างเรามีรายละเอียดคร่าวๆมาเล่าให้ฟังกันนะคะทีนี้ถ้าเราอ้างอิงจากโพสต์ของพรรคเพื่อไทยเมื่อสักครู่นี้ที่เกริ่นไปโพสต์เมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นหน้าตาของผู้ที่จะได้รับประโยชน์จากการนิรโทษกรรมเขาบอกว่าตัวเลขอย่างน้อยๆก็คือ 3,254 ชีวิตครอบคลุมคดีการเมืองตั้งแต่ปี 2548 ถึง 2565 นะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยประมาณ 200 คนตัวอย่างคดีนะคะเช่นการก่อการร้ายการบุกรุกการครอบครองอาวุธยุยงปลุกปั่นการทำให้เสียทรัพย์ กลุ่มที่2เนี่ยเป็นกลุ่มเสื้อแดงนปชนะคะ ประมาณ 1,150 คนตัวอย่างคดีเช่นก่อการร้ายบุกรุกครอบครองอาวุธวางเพลิงเผาทรัพย์ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ถัดมาคือกลุ่มที่3กปปสค่ะมีประมาณ221คนตัวอย่างข้อกล่าวหาก็คืออ้างยี่ซ่องโจรและก็กบฏ กลุ่มที่4คือม็อบราษฎรม็อบทะลุแก๊สประมาณ 1,683 คน ตัวอย่างข้อกล่าวหาก็คือยุยงปลุกปั่นฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินพรบการชุมนุมพรบคอมครอบครองอาวุธวัตถุระเบิดประทัดยักษ์วางเพลิงเผาทรัพย์ด้วยนะคะ ส่วนคดี 112 ค่ะนับตั้งแต่การชุมนุมครั้งแรกของกลุ่มเยาวชนปลดแอก 18 กรกฎาคม 2565 จนถึง 31 มีนาคม 2568 พรรคเพื่อไทยให้ข้อมูลนะคะว่ามีผู้ที่ถูกกล่าวหาอย่างน้อย 278 คนค่ะในจำนวน 311 คดีส่วนจำนวนนักโทษคดีการเมืองที่ถูกคุมขังในเรือนจำขณะนี้มีอย่างน้อย 51 รายนะคะโดยในจำนวนนี้เป็นคดี 112 จำนวน 32 รายค่ะโดยระบุอ้างอิงจากข้อมูลของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนและเว็บไซต์ประชาไทยนั่นเอง แต่ทีนี้มีความเห็นต่างจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะที่ประเมินว่าผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองหลังยุคปี 2563 เนี่ยมีจำนวนมากกว่า 1,218 คนที่อาจจะไม่ได้ประโยชน์จากร่างกฎหมายนิรโทษกรรม 3 ร่างที่สภารับหลักการกันไปเมื่อวานนี้ค่ะ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนประเมินว่ายอดของผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองภายหลังปี 63 เนี่ยมีไม่น้อยกว่า 1,977 คนจากจำนวน 1,331 คดีนะคะ จะมีคดีที่ถูกกล่าวหาในข้อหาซึ่งไม่มีในบัญชีแนบท้ายของร่างนิรโทษกรรมทั้ง 3 ฉบับอยู่อย่างน้อย 805 คดีค่ะ คิดเป็นผู้ถูกดำเนินคดีค้างอยู่ที่ 1,218 คนนะที่จะไม่ได้รับประโยชน์หรือได้ประโยชน์เพียงบางส่วนกล่าวก็คือว่าบางคดีอาจจะได้นิรโทษกรรม ในบางข้อหาแต่ยังไม่มีข้อหาแต่ยังมีข้อหาที่จะยังคงอยู่นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ย้ำมันอีกครั้งหนึ่งกล่าวโดยสรุปก็คือบางคดีอาจจะได้นิรโทษกรรมในบางข้อหาแต่ยังมีข้อหาที่จะยังคงอยู่นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่หนึ่งในหลายข้อสังเกตที่เกิดขึ้นจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงผู้ต้องหาในคดีมาตรา 112 ที่ศูนย์ทนายความเห็นว่าในความจริงแล้วนะคะ น่าจะนับเป็นพันคนที่จะไม่ได้รับประโยชน์จากการนิรโทษกรรมในครั้งนี้แล้วก็เป็นจุดยืนทางด้านของเครือข่ายภาคประชาชนรวมถึงไอลอเองก็ออกมาแสดงความคิดเห็นจุดยืนว่าการนิรโทษกรรมเฉพาะบางกลุ่มเนี่ยก็อาจจะไม่ได้นำไปสู่การแก้ปัญหาความขัดแย้งได้อย่างแท้จริงด้วย คุณผู้ชมคะมีข้อมูลจาก ทางด้านของ พรรคเพื่อไทยค่ะ ที่ได้อ้างอิงกันตั้งแต่กลางปี 2563 ถึงมีนาคม 2568 มีคดีมาตรา 112 อย่างน้อย 278 คนใน 311 คดี ทางศูนย์ทนายก็บอกว่านั่นเป็นข้อมูลในช่วง 5 ปีของความขัดแย้งทางการเมือง ในช่วงปัจจุบัน และเป็นการเก็บข้อมูลขององค์กรภาคประชาชนซึ่งมีข้อจำกัดไม่ใช่ตัวเลขทั้งหมดของคดีมาตรา 112 นะคะ แต่ถ้าดูตัวเลขของคดี 112 ที่ขึ้นสู่ศาลยุติธรรมในปี 2548 จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 พบว่ามีไม่น้อยกว่า 1,493 คดีค่ะทำให้พอคาดหมายได้นะคะว่ายอดจำนวนผู้ถูกดำเนินคดีมีจำนวนหลักพันคนในช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมาเพียงแต่ต้องแยกแยะให้ออกนะคะว่าคดีที่เกี่ยวข้องจากการชุมนุมและแสดงออกทางการเมืองนั้นมีเท่าไหร่เพราะว่าบางส่วนจะมีลักษณะที่ถูกกล่าวหาเป็นเรื่องของการแอบอ้างหาประโยชน์อยู่ด้วยนั่นเองค่ะ